สวัสดีครับ วันนี้เรามา ป้อนนม น้องช้างครับ เกิดใหม่ยังกินนมไม่ได้ครับ วันนี้จะ มาช่วยครับ ให้น้องกินนมเอาบุญตะทายให้น้องไป
ไปไกลพวกคุณต้องพูดเลย
ไปใหญ่
ยังเอาพูด
อ๋อ
ยังเอาพูด
นี่คะแนนคะแนนเราจะเคยคนไป
เอาตัวสัน
น้องกำลังหานมครับ หาแบบไม่เจอ ได้แล้วได้แล้ว
แม่ก็ไม่อยู่เฉย
นี่มาอีกแล้ว มามาเออ
จะตาบานไทยมาได้
เย็น นี่ฮะ ครับน้องกำลังหานมครับ เราต้องจับแม่ให้เขา เพราะแม่เขายังอยู่ไม่นิ่งครับ ดูเขาก็เลียหาไปเรื่อยครับ มันจะไปบุญปรำนาทีกับกับบัตร ไปหรือยังหายก นะอือ นะ ก็ได้แล้วได้แล้ว เออ อืม เอ้ย คือห้า ใหญ่มูดมันเวรที่ล่าเนี่ย นี่นี่เอา เอาไปดู นี่ครับน้อง น้องกำลังหานมครับ ให้น้องหาเองครับจะช่วยมาก น้องจะ จะจะอาศัยคน แล้วก็ ช่วยประคอง อืม เอาแต่สี่หานาทีเลยแต่เจ้าหน้าที่ เอาเดี๋ยวเอาในโผล่หล่อมันอย่างแม่
ลูกคุบแล้ว พี่ครับแล้วกี่วันถึงจะกินได้หรือกี่ชั่วโมงจะกินได้ครับ
ก็อยู่ก็ป้อนเรื่อยๆครับแล้วแต่ความจะได้คอช้างแข็งถ้าแข็งไวก็กิน นมได้ไวครับ เราก็ช่วยหน่อยนึง ครับผม แม่ใหม่ก็ จะกินช้าหน่อยครับเพราะว่าแม่เขายัง ยังไม่เป็นครับ
ยังไม่นิ่ง
ครับยังไม่นิ่งยังไม่เคยเลี้ยงลูกครับ เราต้องอาศัยควานช่วยครับประคอง
งั้นต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ
ครับผม เราต้องช่วยประคองน้องครับถ้ากินได้แล้วน้องจะรู้ตำแหน่งแล้วทีนี้ มันก็จะง่ายครับ ใหม่ๆแล้วก็
ประคองไปก่อน
ประคองไปก่อนครับ ดูแลอย่างใกล้ชิด ครับผม แต่น้องก็แข็งแรงดีอยู่นะครับ เราก็ ช่วยน้องไปเรื่อยๆครับ แต่ก็น้องก็หาอยู่ อ่า
ตอนนี้คอกเราก็ยังไม่มีเรายังไป
ครับ
ซื้อไม้อยู่ครับ
ไปไปซื้อไม้ครับมากันคอกันนี้แต่
ตอนนี้ใช้เชือกอยู่ครับ เนี่ยกำลังหาอยู่ครับเนี่ย
เขาจะจะจะได้อยู่ครับ
กำลังจะได้ครับ
แต่อยู่
แม่ไม่นิ่ง
แต่อ้าวอ้าว
เรามาลุ้นกันอยู่นะครับ
ได้แล้ว
อืมได้แล้วครับได้แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เออได้แล้วครับกอดกอดขาไว้ลูกพี่กอดขาไว้แมน
อืมนะ ฮะ
โอ้ย
ดูดบ่
ดูดแล้ว
โอ้ย
ดูดพิษ
ได้บางไม่ได้บาง
อ่า
ครับลุ้นครับ
ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ
อืม มาตามเสียงคน